Hi คุณมีน แม่มดซาร่ามาแล้วค่ะ EP 35 ชาวลัคนาราศีมีนนะคะ ผู้ที่เกิด 19 กุมภาถึง 20 มีนา เรามาเช็คพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวมีนในช่วง loop birthday ของคุณดีกว่าว่า จะเป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะสำหรับชาวมีนที่มีคนคุยดูอยู่ In relation มีแฟนแล้วแต่งงานแล้วในช่วงครึ่งแรกของมีนา 64 นะ ขอทราบพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวมีนนะคะ ใบแรกจะเป็นพลังงานตัวแทนของคุณมีนนะ ใบแรก Queen of Cups Queen of Cups เปิดต่อเลยนะคะ มินนี่ The Emperor เกิดอะไรขึ้นกับความสัมพันธ์นะคะ Queen of Cups Emperor เช็คต่อ เนี่ยคือพลังงานค่อนข้างจะอึมครึม The Moon เหมือนคุณมีนค่อนข้างที่จะทบทวนพิจารณาเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคุณตอนนี้มากๆเลยนะคะ นี่ไง 5 ถ้วย เหมือนจะมีการบล็อกการเทกัน เหมือนจะมีการห่างหายไปนะคะ เหมือนจะต้องตัดสินใจที่จะจบหรืออะไรบางอย่าง 10 ดาบ คุณมีนค่อนข้างเครียดเลยแหละนะคะ เช็คต่อ นี่ไง 10 ถ้วย คุณมีนบางคนอาจจะไปยุ่งเกี่ยวกับคนที่มีครอบครัวแล้ว แล้วอยากจะเดินออกมานะคะ เป็นพลังงานที่ค่อนข้างเหนื่อยนะคะ 5 เหรียญที่แม่มดบอกอะมีการห่างมีการหาย ถ้าเขาห่างหายไปคือเขามีใครบางคนอยู่แล้วค่ะ เขามีครอบครัวอยู่แล้วนะมินนี่จ๋าทำสิ่งที่ถูกต้องในวันเกิดฉลองให้ตัวเองเลย 9 ดาบไปอีกใบหนึ่งนะจ๊ะ 10 ดาบก็จัด 9 ดาบก็จัดมานะจ๊ะ The Moon จัดมานะ 5 ถ้วยจัดมาแน่นอนแล้วอกหักรักคุณแน่นอนนะจ๊ะมินนี่ แต่ถ้าตัดสินใจได้คุณจะเป็น The Sun นะ ขออีกใบแล้วกัน อ้าว 6 ถ้วย อาจจะมีการกลับมาของใครบางคนนะ คนที่เคยห่างเคยหายเคยเท เคยหายไป เคยไม่ชัดเจนนะคะ กลับมาแล้วจะชัดเจนไหมล่ะ กลับมาคุณมีนดีใจแต่ชัดเจนไหมล่ะ เพราะว่าพลังงานตัวแทนของคุณเป็น Queen of Cups นะ คือเขาก็คงแบบรู้ว่าคุณมีนน่ารักอะแต่เพียงแต่ว่าเขาน่ารักกับคุณมีนไหมล่ะนะคะ ขยายพลังงานถามจากจักรวาลให้มินนี่ที่มีคนคุยดูอยู่ in relation มีแฟนแล้วแต่งงานแล้วดีกว่า Two of Staff ถ้าไม่คุณตัดสินใจเขาก็กำลังตัดสินใจนะคะ หรือตัดสินใจแล้วก่อนหน้านี้ห่างกันไปแล้ว อาจจะตัดสินใจกลับมาก็มีความเป็นไปได้ Three of Staff ตัดสินใจในเรื่องความรักความสัมพันธ์ที่มีเรา3คนนะคะ Transformation แต่พลังงานที่คุณมีนจะตัดสินใจที่ต้องถอยน่าจะมีพลังงานที่แรงที่สุดในลูปนี้นะคะ เพราะเหนื่อยเหลือเกินนะจ๊ะ ไปต่อหรือจบนะคะ ถ้างอก็กลับไปเหมือนเดิมนะคะ เครียด9ดาบ10ดาบจัดไปนะจ๊ะ ขยายพลังงานให้มินี่ต่อดีกว่านะคะ คนที่ใช่จะไม่เหนื่อยไม่ต้องพยายามมันต้องมาในเวลาที่ใช่เท่านั้นนะ Release your ex จะเข้าไปบอกว่าใครที่ไม่ดีชักโครกทิ้งไปเลยจ้ะ คุณค่าที่คุณไม่คู่ควรนะศีลไม่เสมอกันนะคะ Playfulness เขามาเล่นกับความรู้สึกของคุณนะ โดยที่ตัวเขาเองก็มีครอบครัวอยู่แล้ว ซึ่งมันไม่ถูกต้องนะคะ แล้วก็เป็นอะไรที่คุณมีนก็กว่าจะเอาตัวเองออกมาได้ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย หรือในบางคนก็ยังเอาออกมาไม่ได้เลยนะคะ Codependency คุณมีแต่นั่งรอกับคอยอย่างเดียวว่าเขาจะมาเมื่อไหร่ เขาจะติดต่อมาไหม เพราะว่าทางคุณมีนคงติดต่อไปไม่ได้ เพราะว่าเขามีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ เป็นพลังงานของคนในเงามืดโดยแท้นะคะ แล้วก็มืดมาถึงด้านจิตใจของชาวมีนเองด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากรู้ว่าด้านมืดจริงๆแล้ว เขาจะอะไรยังไงกับคุณมีนกันแน่ หรือชาวส่องที่ดีลกับชาวมีนอยู่ เขาจะอะไรยังไงกับคุณในด้านมืดกันแน่นะ แม่มดอ่านพลังงานด้านมืดจากรูปเท่านั้นนะคะ inbox มันมาในเพจนะ จองคิวมาหรือ ID Line นะคะ หรือโทรหาแม่มดนะ ปรึกษาแม่มดฟรีในไลฟ์ก็ได้นะคะ ไลฟ์สดทุกวันที่ 10 และวันที่ 25 ของเดือน 2 ทุ่มตรง ทั้งทางเพจและทางช่อง YouTube แม่มดSARAHนะคะ เอาล่ะแม่มดจะถามครูบาอาจารย์ให้ด้วยไพ่แม่มดSARAHสำหรับนี่แหละ ที่ทำให้รีวิวใน EP ที่ผ่านมา 34 แล้วก็ 34.1 ได้รีวิวดีมากมายจริงๆ แล้วก็ขอบคุณสำหรับหลายร้อยรีวิวในเพจลองเข้าไปอ่านกันดูนะคะ ขอบคุณ 87,000 Subscribe ในช่อง YouTube แม่มดSARAHขอบคุณ 9,200 คนที่ติดตามในเพจนะจ๊ะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับรีวิวน่ารักน่ารักเอ้ยคอมเมนต์น่ารักน่ารักในไลฟ์สดนะจ๊ะ เอาล่ะ ครูบาอาจารย์บอกว่าเขามีลูกแล้ว เขาเป็นคนเจ้าชู้ และเขาไม่ได้มีคุณมีนคนเดียวนะคะ คนที่หักหลังคนที่รักเราได้ รักเขาได้ เขาก็หักหลังเราได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นแม่มดมองว่า ให้ระวังคนนี้ให้ดีเขา playfulness จักรวาลก็เตือนครูบาอาจารย์ไม่แนะนำเลยนะจ๊ะ นั้นก็ตามนี้นะ แม้ว่าจะไม่เปิดเยอะเพราะพลังงานมันตรงทุกอย่าง นะคะ เอาล่ะ ทีนี้เราจะมาเปิดพลังงานของชาวลัคนาราศีมีนที่โสดนะคะ ผู้ที่เกิด 19 กุมภาพันธ์ถึง 20 มีนา ยังไงเราขอ Happy Birthday สำหรับชาวมีนนะจ๊ะ เข้าช่วง loop Birthday ของคุณพอดีนะคะ เอาล่ะ ใครที่เกิดในช่วงนี้และเป็นชาวลัคนาราศีมีนนะจ๊ะมินี ใบแรกตัวแทนของคุณคือ สี่เหรียญ มีความระแวดระวังมีความระวังตัวกำแพงค่อนข้างสูงพอสมควรนะ ชาวมีนที่โสด King of Cups คุณเจอคนเจ้าชู้อ่ะนะคะ Temperance มีการเปลี่ยนแปลงความรักความสัมพันธ์ของคุณมาก่อนหน้านี้แน่นอนนะคะ มีการจบการเทการบล็อก Knight of Coins Knight of Pentacles คือ ในคุณมีบางคนอาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามานะ โดยเฉพาะคนโสดนะคะ Three of Swords คุณมี3ดาบ คนโสดบางคนอาจจะเพิ่งอกหักจากใครบางคนที่ ไม่ชัดเจนนะคะ แล้วก็มีคนใหม่ๆเข้ามา ก็มีความเป็นไปได้นะคะ Knight of Cups ช่วงนี้อาจจะมีคนมาขายขนมจีบคุณมีนเยอะก็ได้นะสำหรับมินนี่บางคนที่โสดนะคะ มีเข้ามามากกว่า1คน และคนที่มาน่าจะเป็นคนจากงานนะคะ Queen of Pentacles ไอ้ Queen of Wands งานนำพามาการเรียนนำพามานะมินนี่จ๋า Six of Wands 6ไม้เท้า ไม่แน่นะ คนที่ไม่ใช่ไปคนที่ใช่อาจจะมาก็ได้นะคะ ความเจ็บปวดผ่านพ้นไปแล้ว และมีใครบางคน หรือมีคนเข้ามาขายในขนมจีบเป็นคนใหม่ๆนะคะ ซึ่งเป็นช่วง loop birthday ของคุณพอดี น่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงในเรื่องความรักความสัมพันธ์เพราะคุณมี Temperance นะ คุณมี The Sun นะ มีใครบางคนเข้ามา6ถ้วยในคนที่มี relationship ก็มีเหมือนกันนะคะ เป็นไปได้แน่นอนนะจ๊ะ คนเก่าไปคนใหม่มานะคะ Five of Wands คนเก่าอาจจะยังตามหึงหวงคุณอยู่นะ หรือไม่แน่นะคะ คุณกับเขาอาจจะยังไม่แห้งไม่ขาดถึงแม้จะหันหลังให้กันมาแล้ว เช่นทะเลาะกันเรื่องคนใหม่ๆ ซึ่งแม่มดมองว่ามันก็ไม่ค่อยยุติธรรมเท่าไหร่นะคะในเคสอย่างนี้ สี่เหรียญ คุณได้สี่เหรียญเหมือนกัน แสดงว่าคุณมินค่อนข้างระวังตัวในแง่ของ relationship ได้เหมือนกันนะคะ พลังงานไม่เคยโกหกแม่มดซาร่านะ ไปต่อ Oppression คุณยังเจ็บปวด คุณเจ็บปวดมากๆ คุณกอดตัวเองนะคะ คือ ถ้ายังไม่แห้งไม่ขาดมันก็ไม่จบนะคะ มันก็เจ็บแต่มันไม่จบนะ ให้มันเจ็บแต่จบไปเลยดีกว่านะจ๊ะ เพราะฉะนั้นแม่มดก็มองว่าคนที่ใช่จะไม่เหนื่อย ไม่ต้องพยายาม และเขาจะต้องมาในเวลาที่ใช่เท่านั้นนะคะ เอาล่ะ ขยายพลังงานให้มินนี่ที่โสดต่อ Passion คุณหลงเขาเขาหลงคุณ แต่ว่าในทางกลับกัน คือหลงคารมอ่ะ แม่มดพูดอย่างนี้นะ Separation มันมีการแยกแตกจากนะจ๊ะ เทบล็อกจบนะจ๊ะ จักรวาลบอก stay optimistic about your love life ให้มองโลกในแง่บวก เราต้องได้เจอคนที่พอดีและดีพอศีลเสมอแล้วเจอกันนะคะ เพราะฉะนั้นชาวมีนที่โสด ถ้าอยากรู้ว่าด้านมืดเขาคิดยังไงคุณคนที่คุณดิวอยู่นะ คนที่คุณหันหลังให้ตอนนี้เขายังไงอะไรนะคะ หรือชาวสองที่ดิวกับชาวมีนอยู่ อยากรู้ว่าชาวมีนคิดด้านมืดคิดยังไงกับคุณนะ แม่มดอ่านพลังงานด้านมืดจากรูปเท่านั้น inbox มาในเพจหรือ add LINE ID มานะจ๊ะ เอาล่ะ แม่มดจะถามครูบาอาจารย์ให้นะคะ ซึ่งสำหรับนี้แหละที่ทำให้รีวิวแม่แม่นวัวตายควายล้มในเพจ ใน EP ที่เดือนกุมภาที่ผ่านมามากมายเลยนะจ๊ะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับหลายร้อยรีวิวในเพจนะคะ ขอบคุณสำหรับ 87,000 Subscribe ในช่อง YouTube ขอบคุณสำหรับ 9,200 ที่ติดตามในเพจแม่มดSARAHนะ ถ้าปรึกษาฟรีโทรมาปรึกษาแม่มดในไลฟ์ได้นะคะ ทุกวันที่ 10 และวันที่ 25 ของเดือน 2 ทุ่มตรง ทั้งทางเพจ แล้วก็ทางช่อง YouTube แม่มดSARAHเลยนะจ๊ะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับ หลายร้อยรีวิวนะคะ อันนี้ขอบคุณไปแล้วใช่ไหมโอเค ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะ ในไลฟ์ บางทีถ้ายังต้องเจอกันเพราะงานก็ให้ระวังไว้นะคะ หรือยังต้องเจอกันเพราะการเดินก็ให้ระวังไว้ เพราะมันอาจจะมีการห่วงก้างนะจ๊ะ ให้ระวังเพราะว่าตอนนี้คุณมินดูทรงกำลังเนื้อหอมสำหรับชาวมินที่โสด ในช่วง loop birthday ของคุณนะ ยังไงก็แล้วแต่แม่มดขอเป็นกำลังใจให้มินนี่นะจ๊ะ เราเจอกันวันที่ 10 มีนา 2 ทุ่มตรงนะ มินนี่ see you บ๊ายบาย.